คุณผู้ชมครับข่าวนี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาล่าสุดจากรองเต่าก่อนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกกับเราเมื่อสักครู่ว่าสรุปเนี่ยวงที่หนึ่งก็ชัดเจนแล้วที่ไปตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว
ค่ะ
มีอีกเป็นสิบวง คุณผู้ชม
เยอะมาก
เป็นสิบวงเลยฮะบอกกับเราเมื่อสักครู่ เดี๋ยวกำลังขยายผลและในแต่ละวงเนี่ยผู้เสียหายกำลังนัดทยอยเข้ามาให้ข้อมูล โอ้โหคาดการณ์ได้เลยว่าสัปดาห์หน้าก็คงจะเป็นข่าวใหญ่ตลอดสัปดาห์หรือไม่แต่ทีนี้อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยออกหมายจับไปแล้วเนี่ยสี่นะครับก็จะมีศรีสุวรรณมีคุณเจ๋งดอกจิกมีเลขาตูนนะครับแล้วก็มีอาจารย์อหรืออาจารย์เอก คุณผู้ชมครับอย่างที่เรานำเสนอไปว่าเมื่อวานนี้คุณแรมโบ้เนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลกับทางปปป.โดยระบุว่าเขาถูกแก๊งเดียวกันตบทรัพย์เช่นกัน
อืม
แต่เขามีหลักฐานเป็นคลิปเสียงเมื่อวานเราก็พยายามจะขอหลังจากที่ออกมาจากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคุณแรมโบ้บอกว่าขอไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ก่อน ล่าสุดคลิปเสียงมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ อย่างนี้ก่อนนะฮะเมื่อวานที่คุณแรมโบ้บอกเนี่ยตัวละครสำคัญเนี่ยเราก็เข้าใจว่าอาจารย์เอกออ่าง
อืม
ตอนที่นักข่าวถามคุณแรมโบ้เมื่อวานบอกว่าแล้วคนอื่นล่ะที่บอกว่าเป็นแก๊งเดียวกันเนี่ยคนอื่นเป็นยังไงจอจานเป็นยังไง คุณแรมโบ้ยังอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่แล้วก็บอกว่าเอาเอาไว้มันอยู่ในสำนวนมันอยู่ในสำนวน แต่ปรากฏว่าคลิปเสียงที่คุณแรมโบ้อ้างว่าเป็นหลักฐานสำคัญ นายจอจานเลยครับทั้งห้าคลิปเสียงอธิบายคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับคลิปเสียงเนี่ยจะมีทั้งหมดสองชุด ชุดแรกเนี่ยจะเป็นเลขาของคุณแรมโบ้ที่ชื่อหนุ่มคุยกับนายจอจาน เอาชุดชุดแรกนี้ก่อน คลิปที่หนึ่ง เลขาของคุณแรมโบ้ คุยกับนายจอจานใจความสำคัญของคลิปนี้คือ ทางนั้นเขาโทรมาทวงไม่หยุดเลยนะ จะจ่ายเขาได้หรือยังเขารออยู่
ฮัลโหลครับพี่เจ๋งครับ
ครับครับครับ
พี่พี่เจ๋งพี่เจ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งพอดีนายนายอยู่ในห้องอยู่เลยครับพี่เดี๋ยวรอนายออกมาแป๊บหนึ่ง
เพราะว่า
ครับ
เขาโทรมาถามพี่อยู่เลย
อืม
เด็กพี่รอ
ได้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้พี่อยู่ตั้งตั้งหลักที่พีทีวีเอ่อพอดีมีสสพวกหลายคนมาพี่แต่เดี๋ยวพี่อยากจะแอบออกไปไง
อ๋ออ๋ออยู่อยู่พีทีวีนะพี่ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
เดี๋ยวมาจะเร่งด่วนนะถ้าว่าจะเร่งด่วนกันเดี๋ยวพี่จะได้แวบออกไป เพราะว่ามันตัวตัวที่จะมาเอาของมันก็รอรออยู่แถวแถวนั้น
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนายแป๊บหนึ่งครับพี่ครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้
ครับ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 พี่ครับผมครับพี่ขอบคุณครับพี่
แต่ละคลิปเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะครับคลิปเสียงแรกเนี่ยก็คือนายจอจานโทรมาตอนนั้นเลขาคุณแลมโบ้อย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่ผมยังอยู่ในห้องกับนายนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเดินออกนะครับแล้วนายจอจานเนี่ยก็บอก
อืม
เขารออยู่ทำไมยังไม่จ่ายเฮ้ยพรุ่งนี้แล้วนะเขารออยู่ พอคลิปที่สองก็คือเลขาคุณแรมโบ้เนี่ยเดินออกมาจากห้องนาย แล้วก็โทรกลับไปหานายจอจาน ปรากฏในคลิปที่สองใจความสำคัญคือเอาอย่างนี้วันนี้เอามาครึ่งหนึ่งก่อน เอามาแค่ห้าก่อนได้ไหม
ค่ะ
ห้าหรือเอามาครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะ ตอนนี้ฝั่งนั้นน่ะมันโมโหมากแล้วนะ
อืม
ถ้าไม่จ่ายวันนี้ไม่จบ
ฮัลโหล
พี่พี่พี่โทษทีพี่นายนายเพิ่งออกมาครับแล้วนายบอกว่าเงินยังไม่พอหาไม่ทันขอวันหนึ่งครับพี่
โอ้ย
ขอเป็นพรุ่งนี้ครับพี่
พรุ่งนี้มันจะ เดี๋ยว
ดึงเรื่องให้ผมหน่อยพี่วันเดียว
เออเออคืออย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจรจากับมันยังไงดีวะ
ครับครับ
เพราะว่ามัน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 รอพี่อยู่นานแล้วล่ะเออมันบอกว่า มันเตรียมเอกสาร
ได้พี่นี่ก็ เนี่ยนายก็วิ่งสุดๆเลยพี่ก็เลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งออกมาบอกโอ้ยวันนี้ไม่ทันเว้ยขอขอพรุ่งนี้วันหนึ่งพี่นะครับพี่ ครับผม
เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ครับ
เออ เออแบ่งแบ่งพรุ่งนี้ส่วนที่เหลือวันนี้ให้มันก่อนเพื่อความมั่นใจของมันไม่งั้นเดี๋ยวมันมันยื่นจริงนะมัน
อืม
เอาเรื่องจริงที่ ที่เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยโอเคนะเดี๋ยวเองเองรอเลยเองรอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมานะ
ครับครับ ครับ
เออเอาอย่างนี้ เพื่อเพื่อความมั่นใจอ่ะอ่าผมนี่มันเตรียมเอกสารทั้งหมดแล้วพรุ่งนี้มันเนี่ยนี่ตัวร้องพร้อมหมดแล้วพี่ก็บอกเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งเขาเขารับปากแล้วเขาจะเอามาให้
ครับ อืมครับครับแต่
ทีนี้เอาอย่างนี้โนม
ครับ
เอ่อเอามาสักครึ่งครึ่งหรือเท่าไหร่ก่อนห้าก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ส่วนที่เหลือ
รอก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้นายบอกไม่ไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งงั้นงั้นก็ผมถามนายนิดนึงมีเท่าไหร่
เออเพราะไม่งั้น เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันมันมันเอาเรื่องจริงมันมันมันโมโหมากเออแล้วก็ทีนี้มัน
ครับครับ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
ขยับตายเลยเนี่ย
ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมโทรหานายเลยครับครับ
เอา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 มาถึงส่วนแล้วพรุ่งนี้ที่เหลือเราจะได้เราจะได้ยันยืนยันว่าเขาโอเคแล้วนะ
โอเคครับพี่
มึงอย่าไปร้องนะมึงอย่าไปร้องเขานะ
ได้ได้ผมผมผมเข้าใจแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบโทรหานายแป๊บนึงพี่
นะ ถ้าถ้าอย่างนี้มันมันแสดงว่ามันมันไม่เชื่อทางนี้ละมันไม่เชื่อทาง
โอ้ย
มันไม่เชื่อทางนี้
รออีกแค่วันเดียวเอกสารอยู่กับพี่อยู่แล้วพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กับพี่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้อยู่กับพี่เองครับ
เนาะเนาะ ขอนิดนึง เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ประมาณนั้นแหละ
หมายถึงไงเอกสารก็อยู่กับเขาอยู่แล้วพี่เดี๋ยวแค่อีกอีกอึดเดียวเอง
เออ เออ
เนาะ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มี
ครับ
เอามาให้มันมั่งเอามามั่งมันจะได้สบายใจและมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ต้องยุติมันจะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงพี่ผมขอขอขอเคลียร์แป๊บนึงครับผม
เออเออไม่ใหญ่ครับ
ครับพี่เดี๋ยวผมโทรไปครับแป๊บเดียว
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นเราเราพูดกับมันลำบากเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหาว่าเรา
ได้ได้
ล็อก lek อ่าเออหรือมัน
ได้
นะเราเรายั้งเรายั้งมันอยู่แล้วพี่รับรับประกันได้ว่ามันไม่ร้องแน่นอน
โอเคพี่ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวโทรกลับพี่
เออ
ครับผม
คือจอจานพยายามจะบอกว่าเอาวันนี้มาก่อนบางส่วนครึ่งหนึ่งก็ได้ห้าก็ได้แต่ว่าเลขาของคุณแรมโบ้เนี่ยบอกว่านายยังหาไม่ทันยังมีไม่พอ
อืม
เพราะฉะนั้นจากคลิปนี้เรายังไม่รู้ยอดเต็ม
ค่ะ
เรารู้แค่ว่าเอามาครึ่งหนึ่งหรือห้าก็ได้
ค่ะ
คลิปต่อไปจะได้รู้แล้วครับคุณผู้ชมคลิปต่อไปก็คือ เลขาคุณแรมโบ้เนี่ยก็โทรไปคุยกับคุณแรมโบ้ใช่ไหม แล้วก็โทรกลับมาหานายเจ๋งอ่ะขออภัยนายจอจาน นายจอจานก็บอกว่า เอาให้มันชัดๆได้ไหมเอาถ้าถ้าวันพรุ่งนี้จะเอากี่โมงล่ะ เลขาคุณแรมโบ้ก็บอกว่า คือยอดมันใหญ่พี่แปดแสนนะยอดมันใหญ่
อ๋อ
ก็เลยทำให้เรารู้ว่ามีการเรียก
ค่ะ
เรียกทั้งหมดแปดแสน
ค่ะ
นายผมเนี่ยวิ่งหาตังค์อยู่ครับพี่ครับมันยังไม่พอจริงๆครับพี่ พี่รอหน่อยได้ไหมครับพรุ่งนี้รวดเดียวแปดแสนเลยครับพี่
พี่ครับขอขอวันหนึ่งนะพี่นะ นะบอกว่าเอาทีเดียวจบเลยอะครับพี่
โอเคพรุ่งนี้เอาเอาเอาแน่นะพี่จะได้
ครับผมครับวันเดียววันเดียว
เอ่อไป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 พรุ่งนี้
ขอวันเดียววันนี้ครับผม
เอ่อ เอ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเดียวแปดแสนทีเดียวเลยครับผม
เอ่อพรุ่งนี้เอากี่โมงกี่โมงเอาชัดๆพี่จะได้พี่จะได้
เนี่ยครับเดี๋ยว มันก็ก็ก็นายวิ่งหาตังค์อยู่ครับเมื่อกี้แกบอกสรุปว่าแกบอกมันยังไม่พอมันยังไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งหาตังค์ก่อน
เอากี่โมงอ่ะสักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเอา
ผมผมก็ไม่กล้าระบุพี่เพราะว่าอยู่ที่ที่นายด้วยตอนนี้จะต้องเป็นว่าเดี๋ยวพอได้ตังค์แล้วผมโทรบอกพี่อะครับ
ได้
ครับครับเดี๋ยวครบครบแปดแสนแล้วโทรบอกเลยพี่ครับผม
ได้เข้าบ้าน พี่พี่จะได้เข้าบ้านเพราะว่าพี่จะได้ไม่ต้องรอแล้วพี่ก็ได้บอกมันไม่ต้องรอแล้วก็ว่าเป็น
ครับผมครับบอกขอวันหนึ่งเพราะยังไงเอกสารก็อยู่กับกับกับทางนั้นอยู่แล้วครับผม
ก็ไม่ต้องไปรอ เพราะว่า อ่ามันจะได้ไม่ต้องไปตรงนี้อ่าบอกไม่ต้องไปพี่จะสั่งบอกไม่ต้องไป
ครับพี่ครับ
ไปดูกันแล้วกันมันมันไม่ไปถ้าพี่สั่งผมไม่ไปมันก็ไม่ไป
ครับ ครับผมพี่ขอบคุณครับพี่
อ่า แต่แต่แต่เราแต่แต่แต่เราแต่เราต้องชัวร์ด้วยนะเพราะไม่งั้นมันมัน
ได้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 
เอ่อ
แปดแสนก็ต้องหาหาแป๊บหนึ่งอะพี่ครับผม วันนี้วันหยุดด้วยมันก็เลยหาไปหายากนิดนึงครับ
ก็ก็ ไม่ใช่ก็ก็ก็เห็นก็เห็นหนุ่มบอกพี่ว่าเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็ตอนแรกก็นึกว่าอย่างนั้นนะพี่แต่พอนายไปไปเรียนนายทีหนึ่งมันมันไม่พอครับนายเลยบอกเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการทีเดียวอย่างเงี้ยครับ
เออก็ไม่เป็นไร
ครับผมครับ
นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะ โทรบอกมันว่าไม่ต้องร้องนะ
ครับผมครับพี่
ก็รอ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 คำตอบอยู่รอรอจะแวะจะแวะมาหาพี่อยู่เขายังไม่ได้เขาเขายังไม่มา
ครับผม ได้ครับพี่ครับ ครับผมได้พี่
ไม่มาพี่ก็เลยบอกไม่ต้องยังไม่ต้องร้องพรุ่งนี้ดังนั้น
ครับครับพี่ครับผม
แต่แต่พรุ่งแต่แต่แต่พรุ่งนี้ต้องต้องชัดนะพี่ไม่อยาก
พรุ่งนี้ได้ได้ได้ขอวันเดียวครับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรา ไม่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 นั่น
อืมครับผม
นั่นอะไรเดี๋ยว หาเราไม่คิด
ได้ครับพี่ครับครับ ครับ
อ๋อไม่ไม่เกินกี่โมงเดี๋ยวได้บอกมันจะได้ชัดเจน
อืมเนี่ยต้องต้องได้ตังค์อ่ะก็น่าจะช่วงเย็นแหละครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตังค์ผมโทรบอกเลยพี่ ได้ได้ตังค์ครบแปดแสนปุ๊บโทรบอกเลยครับพอพอก็อยากจบอะไม่อยากให้มันมีปัญหาอะไรครับ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเพราะวันนี้อะไรสุทธิชัยเอ้ยเสรีเอ้ย มันกระทุ้งกันหมดเลยกกตกกตอะไรกระทุ้งกันหน้า
อืม
ไปแก้เรื่องนู้นแต่เรื่องนี้จะได้ไม่ต้องแก้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเค
ได้ครับผมครับพี่พรุ่งนี้เจอกันเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตังค์ไปให้ครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งคลิปที่คุณผู้ชมได้ฟังไป มันมีชื่อของออ่างออกมาด้วยในคลิปนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ่ะสรุปเรียกกันที่แปดแสนละและถ้าไม่จ่ายวันนี้ฝั่งนั้นโมโหมากเดี๋ยวฝั่งนั้นเอาไปร้องเลยเนี่ยตอนนี้เสรีพิสุทธิ์เอ่ยสุทธิชัยเอ่ยอะไรเขามากระทุ้งเรื่องนี้กันหมดแล้วนะ จ่ายวันนี้ถ้าไม่จ่ายเขาโมโหมาก เลขาคุณแรมโบ้ก็พยายามพยายามที่จะบอกมันไม่พอจริงๆครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับนายอีกรอบ ก็นำมาสู่คลิปสุดท้ายคลิปสุดท้ายในชุดที่เลขาคุยกับนายจอจานนะครับ นายจอจานในคลิปสุดท้ายบอกว่า ถ้าไม่จ่ายบางส่วนคืนนี้ พรุ่งนี้เขาจัดแน่ พรุ่งนี้เขาไปแน่ พี่บอกได้เลยนะ พี่เนี่ยไม่ได้ไม่เสียอะไรเลยพี่เป็นตัวกลาง พี่เป็นแค่ตัวกลางพี่เนี่ยมาเพื่อพี่มาช่วยนะ เลขาคุณแรมโบ้บอกว่า พี่ครับเงินแปดแสนเนี่ยมันเยอะมากนะฮะนายหาไม่ทันจริงๆครับพี่
ฮัลโหลครับพี่อยู่อยู่ร้านข้าวต้มนะพี่ครับผม
เขาร้องว่ะพรุ่งนี้เขาร้อง
อะไรนะครับพี่
พรุ่งนี้เขาร้องพรุ่งนี้เขาร้องถ้าไม่จ่ายคืนนี้
โอ
บางส่วน้เขาร้องแน่
ยพี่ ก็
เขาตั้งเรียบร้อยแล้ว เขาร้องเขาร้อง
พอดี พอดีนายกลับบ้านไปแล้วพี่พี่เจรจาให้หน่อยดีวันเดียวเอง
ไม่ไม่เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเขาบอกแล้วไงเขาเขารอถึง้คืนป่านนี้
โอ
เขาร้องแน่นอนนี่เอกสารพร้อมแล้วแล้วก็วีล่าเวเลอร์เออก่อนเขานัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืมครับ
อ่านัดเทรีแล้วบอกได้เลยว่าเขาร้องแน่นอนถ้าไม่ถ้าไม่จ่ายบางส่วนคืนนี้
โอ้พี่พี่พี่ดึงให้หน่อยดีวันเดียวเพราะว่า
แจ้งแจ้ง เขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อเขาบอกเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อแรมโบ้
โอ้พี่ถ้าถ้า
พลิ้วพลิ้วเขาบอกว่า
ถ้าเป็นรองนี่มันก็มันก็พังหมดเลยนะพี่
ก็ก็ก็พี่บอกแล้วไงพี่บอกมันกินได้
ครับ
ก็บอกแล้วว่าก็ก็มันไม่มันมันทำยังไงอ่ะคือพูดเรื่องจริงอ่ะผมพูดจริงมันก็มันก็รอทั้งวันวันเนี้ย
ครับครับก็ก็โอ้มันต้องต้องแปดแสนนะพี่ให้เวลาหาเงินนิดนึงอะพี่
รอทั้งวันบ่ายบ่ายบ่าย
โอ้ผมผมโดนนายด่าเละแน่เลยเพราะเมื่อกี้เพิ่งรายงานไปว่าพี่เจ๋งบอกโอเคไปแล้วว่าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แปดแสนทีเดียว
แม่ ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ตอนเมื่อกี้พี่โทรไปขอมาแล้วมันบอกพี่
อืม
มันหลอก lek ว่ะพี่จะล็อกไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
ไม่เอาด้วย
เอาว่ามาด้วยครับ
เออบอกว่าล็อกนัดไปตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายแล้วแต่บอกว่าพร้อมแล้วพรุ่งนี้เขารอ
ครับ
เออเขาบอกมันก็ได้
ครับพี่
พี่ก็ขอแล้วก็พี่ก็ขอผมก็ไม่เอาแล้วตังค์ร้องดีกว่า
โหพี่แปดแสนนะพี่นะ พี่นิดนึงนะ งั้นงั้นตอนแรกว่าว่าตอนแรกว่าจะไม่ไม่ไม่นี่พี่พี่คือคืออย่างนี้ คือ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 ในเนี้ยมันมีของผมด้วยหน่อยนึงอะพี่พี่พี่ดึงให้ผมหน่อยดิผมก็อยากได้ พี่เขาไม่ให้พูดชื่ออะผมผมก็อยากได้พี่พี่ดึงให้ผมหน่อยดิ ผมก็พยายามแล้วพี่วันนี้ผมก็เร่งเอาตังค์ให้พี่โอ้ยผมอยากได้เหมือนกัน
พี่พี่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้ผมบอกตรงๆนะแต่พี่อยากช่วยช่วยรอบอนะพี่อยากช่วยพี่อยากช่วยแรมนะ
วะ อ๋อก็ ครับครับ
พี่ไม่มีส่วนได้ส่วนพี่บอกได้เลยพี่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่งั้นพี่จะนั่งรอนั่ง
ครับพี่ ได้ ครับพี่ครับครับ
เนี่ยพี่ นั่งอยู่ที่ทำใน
ครับ ครับ
ทางเนี่ยที่พวกพวกพวก
โอ้ยพี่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 ช่วยเจรจาให้ผมหน่อยนึงนิดเดียวมันอีกแค่วันเดียวมันยังไงอีกวันหนึ่งมันไม่สายนะพี่นะผมว่า
พวกใครมาเต็มเลย ไม่ไม่ยังไม่ใช่
ครับ
ไม่มีส่วนได้
เงิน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 
มารอผมรอทั้งวันแล้วเนี่ย
โอ้ยเงินเดี๋ยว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 ผมต้องดูก่อนนะเพราะว่านายนายนายกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหานายก่อนพี่ พอดีผมมานั่งกินกินข้าวอยู่ริมถนนนะครับครับ
มาห้า ตัวมาห้า แล้วจบแล้วจบ
ครับครับครับหมายหมายถึงหมายถึงวันนี้วันนี้
นี่ตัว ตัวร้องเนี่ยรอกันตัวร้องเนี่ยอยู่กับพี่คนหนึ่ง
วันวันนี้คือ
ตัวร้องอยู่กับพี่คนหนึ่งแล้วก็
คือคือยังไงนะพี่ลดให้เหลือห้าเหรอพี่หรือว่าไงนะ
ไม่ใช่จ่ายสักห้าก่อน
อ๋อโอ้
นี้เอาอีกสาม
ครับครับ
หมายว่าวันนี้มีมันห้าเนี่ยมันใจให้มันสบายใจเมื่อกี้มันมันมันโมโหมากนะบอกจริงๆผมรอทั้งวัน
ครับครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผม มาเลื่อนเนี่ยผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วมันพรุ่งนี้เนี่ยมันร้องดีกว่ามัน
เดี๋ยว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 ผมรีบโทรหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบรีบโทรหาก่อนเดี๋ยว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 โทรกลับพี่
มัน
ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบโทรหารีบโทรกลับครับครับ
มันก็โอ้มากเลยผมไม่เอาไม่ให้
ครับพี่ครับครับ
อันนี้มวยบอกให้มวยให้มันมาด้วยบอก
ครับผม โอ้ย
ร้องดีกว่ามันดีมันบอกมันดีร้องดีกว่ามันดี
ครับผมครับ ครับผมครับพี่ ได้พี่เดี๋ยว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 ผมรีบโทรหาเลยครับพี่
เอามาทั้งห้าเนี่ยผมตรงนี้มัน
โอเค
สามก็จบแล้ว
ได้พี่ได้ได้พอดีครับครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบโทรหาเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีบโทรโทรแล้วรีบโทรกลับพี่ครับผม
พี่นี่อยากช่วยแรมนะนี่บอกตรงนะพี่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเลยจริงๆพี่ยังบอกว่าเออมามา
ครับพี่
มารางวัลที่ต่างหากดีกว่าเดี๋ยวพี่จะคุยให้
ครับผม
นี่นี่นี่มันเรียกเรียกโทรมาแล้วเนี่ยโอเคโอเค
โอเคครับพี่ครับผมครับ
สี่คลิปที่คุณผู้ชมได้รับฟังไปเนี่ยเป็นคลิปที่นายจอคุยกับเลขาของคุณแรมโบ้ก็จะเห็นว่าพยายามเลขาคุณแรมโบ้พยายามที่จะบอกว่าขอเป็นวันพรุ่งนี้ขอเป็นวันพรุ่งนี้แต่ในจอในทุกคลิปก็จะบอกว่าเอามาบางส่วนวันนี้ให้ได้อย่างคลิปสุดท้ายก็คือ เอามาห้าก่อนเหลืออีกสามให้มันสบายใจมันโมโหมันรอมาทั้งวัน มาถึงคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายปรากฏว่าหลังจากคุยกับเลขาแล้วไม่ได้ นายจอคุยไปที่แรมโบ้โดยตรงเลยครับ ทีนี้จะคุยกันตรงและเปิดประเด็นด้วยนายจอบอกว่าพี่เอายังไง ไอ้หนุ่มเลขามันบอกของไม่พร้อม นี่ผมไปต่อรองมาให้แล้วนะ จาก หนึ่ง เอ็ม เหลือแค่แปด
ค่ะ
อันนี้ไม่ไม่เป็นหลักโลหรือเป็นหลักขีดอะไรแล้วนะฮะ
เป็น เอ็ม
เป็น เอ็ม
อืม
ก็จาก หนึ่ง เอ็ม อ่ะผมต่อรองให้แล้วไงเหลือเหลือแปดเนี่ยพี่ก็จ่ายจ่ายจะได้จบ
พี่เอาไงเนี่ยเรื่องนี้พรุ่งนี้เนี่ยมันมันจะร้องเนี่ย
พวกพวกไอ้หนุ่มว่าไง
ไอ้หนุ่มบอกว่ามันไม่ของไม่พร้อมจะเลื่อนไปพรุ่งนี้อ่าแต่ผมก็อ่าพวกนี้มันมันบอกว่าเชื่อได้ไหมล่ะพรุ่งนี้มันจะโอเคไหมอ่ะ
มัน
ถ้าโอเคเดี๋ยวผมจะเบรกผมจะเบรกให้อีกทีหนึ่ง
อืมพี่พี่ลองคุยหน่อยเพราะว่าเห็นหนุ่มมันเป็นคนให้หนุ่มมันวิ่งบริหารจัดการอ่ะ
มันมันนัดผมบ่ายผมก็แจ้งเขาเรื่องของเรื่องเนี่ย
อืม
มันนัดผมบ่ายมันโทรมาตอนใกล้ๆเที่ยงบอกโอเคเรียบร้อยหมดแล้วให้ตอนบ่ายเจอกัน พอตอนบ่ายก็ก็บอกว่าบ่ายแก่ๆเย็นๆ
อืม อืม
บ่ายแก่ๆเย็นๆพับผมบอกค่ำหน่อยค่ำหน่อยก็ค่ำหน่อยผมก็โทรบอกเขาตลอดบอกโอเคนะเขาเขาพร้อมแล้วแต่ว่าเลื่อนเวลานิดนึงเพราะเขาทางเอ่อเอ่อเจ้าตัวเนี่ยเขายุ่งยุ่งอยู่วันนี้อยู่หลายเรื่องปวดหัวมากสุดท้ายเขาบอกว่าขอเลื่อนไปพรุ่งนี้
อืม แล้วแล้วถามจริงอ่ะพี่เจ๋งไอ้เฮียบอ่ะมันได้คุยกับพี่เจ๋งไหม
ไอ้คนของเขา
อืม
ไม่ได้คุยหรอกแต่คนของเขาแต่ว่าจบกับคนนี้แหละคนที่จะจบคือคนนี้
อืม
คนที่จะมาคุยกับผมเนี่ยคนนี้จบเอกสารหลัก
ถ้าเกิด อันนี้อันนี้สมมติสมมติว่าเกิดทิ้งไม่บอกไม่รู้เรื่องทำไง
รู้เรื่องดีสิไม่รู้เรื่องได้ไงอ่ะคนนี้เป็นคนจัดการทั้งคนนี้เป็นคนจัดการทั้งหมดเอาอย่างนี้ผมรับประกันได้ว่าเนี่ยเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยไทยกรก็อยู่ผมละแต่เดี๋ยวก็เตรียมเตรียมจะเตรียมเตรียมไล่เอกสารกันอยู่จะไปร้องพรุ่งนี้ทีนี้ผมเนี่ย
ผมกลัว
ผมก็จะเบรกไว้ก่อนถ้าพรุ่งนี้เอาตามสัญญาก็ผมก็จะเบรกให้เบรกให้แล้วเขาก็โอเค ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องรู้เรื่องไม่รู้เรื่องได้ไงไอ้นี่คนเขาเห็นเองเนี่ย
อืม อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วแล้วไทยกรมันเกี่ยวด้วยยังไงพี่
ไทยกรเป็นคนจะไปร้องเรื่องนี้
อืม
ไทยกรกับวีระอ่าแล้วก็กายคนในกายนัชชาน่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งสามคนเนี่ยอ่าเขาเขารู้เรื่องหมดแล้วแต่ผมเนี่ยจะเบรกเบรกเบรกไว้ให้
อืม พี่เจ๊พี่เจ๊
เบรกไม่พรุ่งนี้ที่จริงเขานัดเสรีตอนสิบโมงเสรีพิสุทธิ์นะ
พี่เจ๊ อืม อืม
อ่านัดนัดกันแล้วแต่เนี่ยผมก็จะเบรกว่าไม่ต้องไปบอกเสรีเลื่อนว่าว่ายังไม่พร้อมก็จะเลื่อนได้
อืมอืมอืม เอาเอาเอาพี่เจ๋งเบรกเบรกก่อนแล้วกันอืม
แต่ทีนี้เนี่ย แต่แต่ทีนี้เนี่ยผมไม่เบรกได้
อืม
เนี่ยเขาอยู่กับผมนี่แหละเนี่ยแต่ตอนนี้ผมแอบมาคุย
อืม อืม
ห่างๆหน่อย
อืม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 
อ่า ผมบอกว่าไอ้หนุ่มมันก็พลิ้วไปพลิ้วมาเนี่ยผมก็เลยบอกเฮ้ยเอาไว้เนี่ยนะมันมันเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะ
อืม อืมอืม
แต่ผมเนี่ยบอก ผมบอกน้องเขาว่าบอกไทยกรว่าเราอย่าไปร้องได้ไหมเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วสองถ้าร้องเนี่ยบอกน้องเขาเนี่ยว่าถ้าร้องเนี่ยไทยกรเนี่ยได้หน้า
อืม
เสรีได้ผลงาน
อืม
แรมโบ้ช้ำ
อืม
รบเนี่ยช้ำ
อืม
ช้ำหนักเลยงานนี้มันผมเห็นหลักฐานแล้วมัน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 แก้ไม่ออกกับพยงพยานมีพร้อมมาแล้ว
อืม
ทีนี้ ผมบอกว่าเอาตังค์ไปดีกว่าเอาของไปมันเอาตังค์ไปมันจะได้
อืม อืม มันมันมันเรียกเท่าไหร่พี่
เออ ก็ไอ้นมมันรู้เรื่องหมดแล้วไอ้กั้งรู้เรื่องหมดแล้วอ่าจำนวนนั้นน่ะ
ผม
อ่า
ผมว่ามันมันไอ้ ไอ้เงินตอนนั้นเป็นเงินที่พี่พี่เขาทำบุญน่ะแต่ทีนี้ทำไม
คืออย่างนี้
คือมันเงินทำบุญกฐินไอ้วัดไอ้แล้วทำไมมันกลายเป็นยอดยอดสูงขนาดนั้นน่ะ
คืออย่างนี้คือ อันนั้นอันนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อเท็จจริงเนี่ยนะ
อืม
ข้อเท็จจริง มันเป็นยังไงเนี่ยผมไม่รู้หรอก
อืมอืม
นะมันรู้กันสองสามคนนั่นแหละเป็นยังไงเนี่ย
อืม อืม
แต่พอมันเป็นข่าวขึ้นมาเข้าสู่มือเสรีแล้วพี่พี่จะเหนื่อยพี่นึกออกป่ะ
อืมอืม อืมอืม
แค่แค่แค่มังกรฟ้ามังกรดินอะไรพี่ก็
อืม
เยอะแยะไปหมดแล้วแล้วก็เรื่องเรื่องคลิปเนี่ยพี่ก็พี่ก็ปวดหัวแล้ว
อืม อืมอืมอืม
เรื่องไกลก็ไปร้องอีก
อืมอืม
แค่นั้นนะพี่ก็แก้ตายแล้ว
อืมอืมอืม
เออพี่ก็เหนื่อยพอแล้ว ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้มึงเอาตังไปดีกว่ามึงก็จะได้ไปจัดการเสียอ่าโน่นนี่นั่นแล้วทุกคนก็จะหยุดหมดใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมดีกว่าไหมผมว่าดีกว่าไหม
ผม
แต่ผมเนี่ยไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ว่าด้วยความความที่เราเป็นพวกกันเนี่ยผมไม่อยากให้ช้ำมากกว่านี้
ครับ อืมอืม อืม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 แล้วมันเรียกมาอย่างนี้เนี่ยเท่าไหร่นะแปดแสนเนี่ย แล้วมันลดมันลดลดไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า เขาตั้งมาเขาตั้งมาเอ็มหนึ่งอ่าผมก็ต่อรองให้
อืม อืม
ผมก็ต่อรองให้ผมบอกเอ้ยเอาน่าเอาเอาของเก่ากลับไปแล้วก็เอาเป่าฝันเขาหน่อย